นี่คือหูฟังสเตอริโอบลูทูธรุ่น novero rockaway ครับ หูฟังที่ทำให้คุณสามารถฟังเพลงโปรดด้วยเสียงคุณภาพ และรับสายต่างๆได้อย่างง่ายดาย มาดูกันว่ามีอะไรในกล่องแพ็กเกจกันบ้างครับ ดึงออกมาก็จะเจอหูฟังที่จัดวางไว้ในแนวอย่างเป็นระเบียบครับ ขณะที่ดึงออกมาก็ระวังของหล่นด้วยนะครับ เพราะว่าด้านหลังมีของอยู่ข้างใน จะมีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันครับ มีคู่มือครับ หูฟัง in-ear ขนาดไซส์ต่างๆ ให้เปลี่ยนครับ ซองใส่หูฟัง และสายชาร์จครับ ตัวสายชาร์จมีที่เอาไว้รัดเวลาเก็บสายด้วยนะครับ ด้านหลังตัวหูฟังด้านขวาสามารถที่จะดึงด้านหลังออกเพื่อที่จะเสียบสายชาร์จไมโคร USB ได้ครับ ตัวสายหูฟังเป็นแบบแบน เนื้อผิวเป็นแบบยางครับ วัสดุตัวหูฟังจะเป็นแบบเงาๆนะครับ อาจจะทำให้เกิดรอยขนแมวได้ง่าย ส่วนนี้คือคลิปหนีบครับ เสียบเข้ากับแนวกระดุมหรือปกได้เลย ตัวสายหูฟังยาวแบบพอดีครับ ไม่ยุ่งเหยิงพกพาได้สะดวก ถอดจุกยางเพื่อเปลี่ยนไซส์ได้ครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงครับและเปลี่ยนเพลงครับ กดตรงกลางคือการรับสายหรือเล่นเพลง ในส่วนตรงนี้มีไมค์ในตัวนะครับ การเปิดเครื่องก็คือการกดปุ่มกลางค้างไว้ และสังเกตที่ไฟ LED ที่ตัวหูฟังครับ ถ้าเป็นไฟแดงน้ำเงินสลับกันแสดงว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อ คุณก็หยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมา เชื่อมต่อได้อย่างง่ายดาย หูฟัง novero rockaway พกพาได้สะดวก และมีน้ำหนักเบาครับ พกพาใส่ไปไหนเท่ๆได้ตามใจ ใช้เสร็จแล้วก็เก็บใส่ซองได้เลย สายไม่พันกันแน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดของหูฟัง novero rockaway หูฟังสเตอริโอสุดชิคจาก Novero ครับ